ลัคนาราศีมีนเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ ได้โชคลาภบ่อยๆ การเงินมาจากเพื่อนฝูงสังคม ติดบ้าน ระวังมีปัญหากับผู้ชายในบ้าน แต่ได้บ้านได้รถนะ มีเกณฑ์ได้นะ แล้วก็มีเกณฑ์ซื้อของเข้าบ้าน มีโชคจากเด็กด้วยนะฮะ ลัคนามีนมีผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราศีมีนมีผล สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ได้โชคลาภบ่อยๆ ได้เงินมาจากเพื่อนฝูงสังคม บริวาร ตัวเองติดบ้านนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากออกไปไหนนะ อยู่กับครอบครัวคนในบ้านอะไรเงี้ยฮะ แต่ระมัดระวังจะมีปัญหากับผู้ชายที่อยู่ในบ้านนะ แต่ว่ามีปัญหาแล้วได้รับทรัพย์รับโชคนะ บางคนอาจจะได้บ้านได้รถด้วยนะ มีโชคลาภจากเด็กสัตว์เลี้ยงบริวารนะ เลขอายุเด็กหรือว่าเลขเกี่ยวกับเด็กอะไรเงี้ย เลขเกี่ยวกับบริวารอะไรเงี้ย ลอง ลองพาเขาไปทำบุญดูนะ เสี่ยงเซียมซีดูอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ คู่ครองเนี่ย คนโสดก็จะได้ให้โชคให้สิ่งของนะ อาจจะพาไปทำบุญนะ เอ่อ ใครโสดอยู่เนี่ย จะได้คู่ที่มีอายุเด็กกว่านะฮะ จัดการเรื่องเงินให้ดีนะ ระมัดระวังการใช้เงินนะ ช่วงนี้ดาววินาศ มันเข้มแข็งอยู่ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็รอบคอบ เอกสารสัญญานู่นนี่ให้มันรอบคอบนะฮะ ดูตรวจทานสัก สองสาม รอบนะ ขอให้เฮงๆปังๆดังๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะมัว